เอาเลย เจ็บบอล โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูกันด้วยก็ตามสัญญาคลิปอะไรนะ คลิปเล่นเกมเตะบอลโง่ๆอ่ะแม่งวิวเสกดีชิบหายคลิปดีๆพาไปเที่ยวนู่นแบบ เป็นอะไรเนี่ยมึงขึมอะไรเนี่ย
เออคลิปอะไรนะ
คลิปแบบเตะบอลแบบเป็นเกมเตะบอลโง่ๆเนาะไลค์เป็นหมื่น
เออ
คลิปพาไปเที่ยวไลค์อยู่สองพัน
เออ
โอ้กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันคนดูชอบกูเอ้ย นี่กูแต่งตัวเต็มระบบไหม
สนามแข้งอะไรมึงไปพันตรงเข่าอ่ะ
เอ้ามาทำยังไงวะ
มันต้องพันตรงแข้งดิ
อันนี้มันไม่ใช่แข้งหรอ
มันไม่ใช่มันสูงเกิน
เอาหรอประมาณลงประมาณไหน
นี่แหละโอ้แล้วมันก็แล้วมันก็ซัดมาเต็มยศมึงดูบราซิลด้วยนี่
ประมาณนี้เลยเหรอ เอออันนี้กูซื้อใหม่หมดเลยนะพวกรองเท้าแบบอะไรเขาเรียกรองเท้าอะไรนะเลยรองเท้าสตุ๊ดอะ
ดูบราซิลดิ Brazilian style อ่ะ
เอ
แล้วดูกูแต่งตัว
ปาทาดูดู
ดูกูดูแต่งตัว กูไม่เล่น
มาครับผมก็วันนี้เราก็จะมาเล่นจริงๆจังๆกันก่อนประมาณครึ่งชั่วโมงพอดีผมจองสนามแต่ห้าโมงกูมาหกโมงครึ่งมึงว่ากูสุดไหมเสียตังค์เช่าสนามฟรีแต่ผมต่อไปอีกชั่วโมงนึงนะถึงประมาณสองทุ่มนะครับผมตอนนี้ประมาณทุ่มครึ่งเอ้ยหกโมงครึ่ง
เหนื่อยวะ
นี่เราเรามีประมาณสิบคนนะครับผมฝั่งละห้าครับจริงบอลมาเตะอย่างนี้คนสนามเล็กอย่างนี้เจ็ด เจ็ดไม่เป็นไรเราคนไม่คนไม่ครบ ผมพร้อมขนาดไหนอะ ขาแม่งตะเกียบจัดเลยบูลลี่ตัวเองไว้ก่อนเดี๋ยวพวกมึงบูลลี่โอ้โหคนไทยเดี๋ยวนี้มันขี้บูลลี่นะกูบูลลี่ตัวเองก่อนเลยนี่บูลลี่ตัวเองนี่อ้วนไหม
ซุปเปอร์เตะบอล
หล่อบราซิล สเต็ปหล่อสเต็ปบราซิล
โอเคครับผมมาเดี๋ยวเราแบ่งฝั่งเลยมาดูนะครับผมว่าฝั่งผมจะมีใครบ้างผมเลือกตัวตึงๆมาอยู่ฝั่งผมดูสภาพแต่ละคนไอ้นั่นก็นักกีฬายาสูบนี่เล่นเป็นมีอยู่เท่านี้สามคนกูชี้ให้เลยเสื้อแดงเสื้อส้มเสื้อน้ำเงินอยู่ทีมอะไรเนี่ย
เดิมแต่เขาเขาไม่ให้อยู่แล้ว
อ้าว
ออกมาแล้ว
มาเวเศร้าเฉยเลยนวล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 อุ้ยหล่อมากค่ะนี่อันนี้คือเตะบอลเป็นพวกกูเตะไม่เป็นนะคนโอเคครับผมป้าเดี๋ยวเรามาแบ่งทีมกันดีกว่านี่นะครับผมเขาแบ่งเขาแบ่งทีมกันละ
ว่า มึงบอก ทีมกูได้แล้ว
นี่สภาพแต่ละคน
โคตร
โคตรกังไอ้เหี้ย
แต่วันนี้กูดัก
ชื่ออะไรอันนี้อันนี้นี่ชื่ออะไร ชื่อน้องทีมเตะบอลเป็นไหมไม่ติลนาถเป็นนะครับผมคนนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับเตะบอลนี่คนนี้เป็นนักร้องเตะบอลไม่เป็นเหมือนกัน อันนี้
ไมเคิลจูเนียร์ครับดุกดุย
นักสูบกัญชาเตะไม่เป็นเหมือนกันอันนี้อะไรโกตีเตะไม่เป็นเหมือนกัน
โกตีพ่อมึงอ่ะ
เฮียคนนี้คนนี้
ชื่อชื่อแจ็คครับ
เหลืออีกทีพี่อีกพี่เอกพี่เอก
พี่เอกพี่เอกทำเสียงพี่เอกดิ
สวัสดีคนดูที่เข้ามาดูด้วยนะครับ
เหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนเหมือนเหมือนป้าเดี๋ยวเราไปดูทีมผมกันดีกว่านี่นะครับผมทีมกูนี่ไอ้มึงบ้านงานเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์นี่คนแรกชื่อโชกุน
ชื่อเมธครับโชกุนครับ
นี่อันนี้เตะบอลเป็นมานี่มานี่อันนี้ทำอะไรเป็น
เก็บลูก
ทำไมดูตัวแห้งๆเหมือนกันเลยอ๋อเป็นเด็กเก็บบอล
เก็บลูก ใช่ครับเก็บบอล
นี่ชื่ออะไร
ชื่อมาร์ค
มาร์คนะครับผมมาคนต่อไปนี่สุดหล่อของผม
ชื่อเติ้ลครับ
ชื่อไตเติ้ลนี่ก็เตะบอลเป็นเหมือนกันอันนี้เตะเป็นไหม
เด็กมอทอเด็กมอทอ
ใส่เสื้ออะไรมาเนี่ยเผาทิ้งได้ไหมเนี่ย
เด็กมอทอเนี่ย
มึงบอกเนี่ยมึงไม่เล่นเล่นบอลมึงทำอะไร
เอ้ยอันนี้มันอะไรของมันอีกแล้วเนี่ย โอเคครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
Go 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 go
โอเค
โอเค
ไปเลย ทีมชื่ออะไรนะ
Yellow Man
คือเฮียอะไร Yellow Man เออทีมเราชื่ออะไร
มัน yellow เราต้องไง
Yellow เรา เรา
เรา blue เลย
Blue Blue Man
เออเอาดิ
Blue Man กับ Yellow Man มาโอ้ยเฮียฝนตกมันมันต้องเคลียร์ก่อนใช่ไหม
ขึ้นเลยขึ้นเลย ใช่ใช่ใช่
เวลาเคลียร์นี่เคลียร์ไงเนี่ย
ใช่
มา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 ตอนยิงชุบใครเคลียร์ก่อน
ขอก่อนได้เปล่า
ขอได้ไหม
ขอได้อ่ะได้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 
ดูดิ ดูทีมกูดิเล่นบอลเป็นไหมแต่ละคน
ดุย
เอายัง
ดุย
ดูยิง
ดุย
เฮ้ยมาได้
ดูแย่งดุยลงมาลงมาบ้าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้นี่ไปทีมยิง เล่นดิเล่นดิเล่น
เอาลุดลุดลุดไป
เฮ้ยเฮ้ยจาน
ไม่ ไม่เห็นไม่เห็นไม่มีกรรมการสนาม
เฮ้ย no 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 no
no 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 no
no no ไอ้บอสไปเลยพาไปเลย ไปเลยเพื่อนไป เฮ้ยยังไปไปคนเดียว พี่บ่าวแย่งบอสแย่งเพื่อน แย่งแย่ง จับไม่ได้ จับไม่ได้ เฮ้ยจับได้จับได้บอลไทยบอลบอลไทยจับงี้บอลลังสิตบอลไทยต่อยได้เลย
บอลลังสิตกดใหม่บอลลังสิต
ไม่ได้ไม่ได้ no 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 no
กูเห็นบอลไทยต่อยได้
บอลไทยต่อยได้ไม่ได้เลยมามาจุดโทษ ยิงเองยิงเองยิงเลย ฟัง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 ไม่เข้ากูไม่กระทืบ ดูเป็นโกเหรอ เอายัง เอายัง หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ เมน เมน
บอส บอสไป
เอาเหรอใช่เอาหมดใช่ รอไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหว
มันไม่ มันไม่แล้ว
เอาไปครับ ขอโทษ
เหนื่อยชิบหายเลย เอาพักก่อน
เหนื่อยไหมครับ
ไม่เท่าไหร่ครับชิวๆผมผมเล่นได้อีกสิบแบบหลายหลายเซตอะแค่นั้นแหละ
เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยมาก
เหนื่อยไหมครับปาล์มสมภพ
ไม่เท่าไหร่ครับ เพราะว่ายืนอยู่เฉยๆเลยครับ ดุยเก็บให้หมด
เอาเด็กวิ่งน้ำมาเหรอ
ขอบคุณครับ
ครับผมครับนี่น้ำสิงแต่ก่อนจริงๆเนี่ยผมเล่าก่อนนะว่าผมกินน้ำสิงไม่ได้แล้วมาอยู่กับแฟนผมอะน้ำสิงแม่งเต็มห้องเลยจากนั้นก็แบบกินได้ตลอดอะเพราะมันไม่มีน้ำอย่างอื่นกิน หิวหิวจัด หิวจัด ฝนตกไอ้เหี้ยใครได้ใครซิงปักตะไคร้สิ
ไอทีมไงทีม
นี่นี่ซิงไหมเนี่ย
กูซิงกูซิง
ใช่เหรอ
ปักให้
ลองลองไปยืนสาบานนี้ไปแล้วคอนเทนต์คอนเทนต์คอนเทนต์เฉยๆไปยืนสาบาน
ตลกตลกเขาไม่ได้กันถึงตายน้อง
เอาแล้วมึงตอแหลไหม
ไม่ได้ตอแหล
เอาไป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 
บอกว่าตลกเขาไม่ได้กันถึงตาย
ไม่ตายหรอก
มันผ่าทำไง
ซิงนะซิงเกิลอะ
ไอทีมติง ไอนี่ไอทีมปักตะไคร้ดิ
มีตะไคร้เหรอปักไม้ติมก่อนก็ได้
โคตรสวยไม่ไม่ได้สวยธรรมดานะ
พี่มันบอก
สวย
ปักเลยนะ
ปักตะไคร้
แล้วเมื่อกี้บอกปักไม้เลย
ปักไม้ไอติม
ปักทำไมไม้ไอติม
เผื่อมันยุดบ้าง
ไอทีมมึงมาปักไม้ไอติมนี้มึงซิงอ่ะปักตรงพื้นเนี่ยบอกว่าขอให้ฝนหยุดเร็ว
ไอ้ตะไคร้เนี่ยนะ
เออ
ไอ้มันปักมาน้ำท่วมคืออะไรวะเนี่ย
ขอให้ฝนหยุดนะปักตะไคร้เนี่ย โอ้โหหนักกว่าเดิมอีกไอ้เหี้ย มาครับผมเมื่อคือเมื่อกี้อันนี้ใช้สองกล้องแล้วแม่งกล้องนี้พังได้ไงไม่รู้แพนไปดิแม่งสั่นกึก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 เดี๋ยวค่อยไปหาซื้อกล้องใหม่เดี๋ยวซื้อแบบดีๆเลยแบบ production ดีๆเลย
โอ้โหมีตังค์ไหม
ไม่มี ขอตังค์คนดูโอเคครับผมมาเดี๋ยวเรามาต่อเลยดีกว่าอันนี้คือย้ายสนามนะเพราะว่าสนามสนามมันฝนตกแต่ตอนนี้หยุดแล้วย้ายปุ๊บหายปั๊บกูก็งงเหมือนกันตอนนี้เราเตะเราเพิ่มเวลาไปอีกชั่วโมงนึงนะครับผมแม่งเปลืองตังค์ที่หายปะเดี๋ยวมาเตะกันต่อ
Encara Messi, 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 gol, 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 gol.
กลับมาเล่นใหม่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 
มึงไปมึงเข้ามาได้ยังไงวะ อุ้ย สองหนึ่งกากไอ้กาก อย่าเลยกาก ไปไปไป เหนื่อยมาเหนื่อยวะ เหนื่อยเหนื่อย เฮียไม่ได้ออกกำลังกาย
เร็ว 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 ไอ้ถือแย่งน่ะ
พี่ไม่สนแล้วอ่ะ
เฮ้ย
สองสองครับ
ใช่ป่ะมึงเห็นไหม เฮียเล่นอย่างแรงอ่ะ
เออจริงแม่งโคตรทุเรศ
เออ
เอ้าโกไม่ใช่เหรอ
โอ้ย
ไม่เซฟเลยอ่ะ เออ มันเล่นมันเล่นเหรอเมื่อกี้
เฮ้ย อย่างว่า เฮ้ย เฮ้ย
มาเลยตัว ตัว
ไอ้ดูจับนี่
บอลลุกขึ้นมาเพื่อน
เร็ว เร็ว
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรฟาวได้ไงฟาวได้ไง
เบาเบาเบา
อุ้ย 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 อุ้ย
O Neymar, o Neymar tá demais, hein? Espetacular o Neymar. A tabela com Borges, ninguém para o Neymar. Foi embora, limpou o lance, vem golaço, Neymar, golaço!
ไอ้สัตว์กูเหนื่อยกูเหนื่อยพอพอพอจ่าให้จ๋าพากลับบ้านเถอะไม่ไหวแล้วโอ้ย
เออ
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เตะจุดโทษนะครับ
โอเคครับตอนนี้ก็เหนื่อยมากนะครับอันนี้สกอร์อยู่ที่เท่าไหร่นะ สามต่อสามเดี๋ยวยิงจุดโทษเลยดีกว่าเดี๋ยวมีเกมสนุกสนุกนะครับผมเล่นกันอีกหลังนี้แต่ไม่ได้นับคะแนนนะเดี๋ยวไปแจกตังค์เนี่ยเอาเดินผ่านกล้องไอ้เหี้ย ไปโคตรเหนื่อย
อาการตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
เหนื่อยมากกอดหน่อยได้ไหมเนี่ย ปกติกอดกันทุกวันทำไมเดี๋ยวนี้ไม่อยากกอดแล้ววะ
ก่อนหน่อยได้ไหมเนี่ย
มึงดูสภาพมึงกับสภาพกูดิ มันคงอยากกอดอ่ะไปเดี๋ยวไปยิงจุดโทษกันดีกว่าครับผมโอเคครับผมฝั่งบูแมนยิงก่อนนะครับคือยิงยิงห้าลูกนะห้าคนจะได้ยิงทุกคนมาผมยิงก่อนเลยเจอกู เอาถังขยะไปตั้งไว้เถอะ กลัวบอลว่ะ
โอ้ยผมปวดขาผมปวดขา
เอาใหม่ไหมกูให้อีกรอบหนึ่งกูให้อีกรอบหนึ่ง
ได้
กูให้มันอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้ว้าว
กูโกแม่งดิตีบวกศูนย์น่ะ
ทำได้มึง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 ทำไม่ได้มึงทำไม่ได้เพื่อนมึงทำไม่ได้หรอกมึงแบบยิงหล่อไอ้ไอ้ดุยไอ้ไอ้แบบไอ้ใจทำจนจริงๆอ่ะ
มาคนมามาคนละทีมกับเรา
ใช่หรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงยิงเดี๋ยวมึงยิงให้เข้านะยิงเข้าทางซ้ายนะโอเคไหมเอาให้เข้าเออ
ซ้ายใช่ไหมซ้าย
เออซ้ายกูมั่นใจตัวมึง
อันนี้คือคือเขาไม่ถนัดขวา
ใช่เขาไม่เข้าใจไป
ใช่ได้
ไป
ไม่เข้า เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
กูไม่เตะแล้วไอ้เหี้ยกลับเลยเพื่อน
ไปไปเตะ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 
มึงพร้อมแล้วใช่ไหม
มึงเตะไหม
มึงพร้อมแล้วใช่ไหมพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โอเค
เออ
เอาเลยเอาเลย
มึงทำไม่ได้หรอก
เออ เฮ้ยมึงพร้อมแล้วใช่ไหมโอเคยิงเลย
สงสารคนตาเฉยเหี้ย
ยิงเลย ยิงเลย
ไอ้นั่นนั่นมึงมาไม่ดิ
กูไม่เตะแล้วเพื่อนกูไม่เตะแล้วกูกินน้ำเลยไอ้เหี้ย
สงสารคนตาเถอะ แจ็คว่าเอาเรื่องอะไร
ไอ้แจ็ค
ใครเตะใครเตะใครเตะแจ็คมา
มาเตะ แจ็คเรา number one number god เราแบบว่าโคตร god โคตรอันตรายโคตรโนหนึ่งโคตรสุดยอด
ไอ้ต้นมึงกล้าจังวะ
ไม่เท่าไหร่อ่ะทีมโคตร
เท่าไหร่แล้วเนี่ยสกอร์
กระจอกสองสองสอง
ทีมมาเป็นกู
ไอทีมไปตัว
มึงรับให้ได้นะมึงมึงมึงรับไม่ได้กูกระทืบมึงอ่ะกูไล่มึงออกทีมกูกลับไปกูกระทืบเลยอ่ะกูกระทืบแม่งเลยถ้ารับไม่ได้อ่ะ เฮ้ยติ๋มเอาเอากันได้เลยติ๋ม
เอาได้เว้ยเต๋เต๋ไอเต๋ ไอเต๋ ไอเต๋
กูต้องตีบวกประตูไหมเนี่ย
แม่งโคตรกระจอกอ่ะไอตีอ่ะ
อันนึงนะขอขอปลุกปลุกน้ำใจก่อนเมื่อกี้มึงเตะโดนกล้องก่อนมึงเตะได้เว้ยอันนี้มึงเตะเข้าประตูนะโอเคไหมโอเคเอาไอ้ฟุกเหมือนโดนกล้องเมื่อกี้นะได้โอเค เฮ้ยโคตรแรง
เป็นไงไอตี ไอตีกูไอตีกู
เป็นไงบ้างครับเนี่ย
คือลูกเมื่อกี้มันก็สบายๆครับไม่ไม่ได้อะไรมาก เต็มข้อ มามามาเพื่อนผมเจ็บตีนเสื้อแดงไอ้เติ้งเดี๋ยวกูเตะแทนเอง
เฮ้ยไอ้แจ็คคนนี้กูเอง
ดูกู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  คุยอะไรกันน่ะ ปิดตายิงเลยนะ ปิดตายิงเลยนะ โอ้โห
ประตูอะไร
แต่เราชนะนะ
ชนะอะไร
เออ
มีต่ออะไร
ไม่จริงๆกูชนะแล้ว
ชนะอะไร
ไม่กูชนะตั้งแต่ลูกเมื่อกี้แล้วแล้วมึงมาเตะเพิ่มอะไรวะ
เอามึงไม่ห้ามอ่ะ
ชนะแล้วตั้งนานแล้วเว้ย
มันอีกห้าลูกไม่ใช่หรอ
มันชนะแล้ว
อ๋อครบห้าแล้วหรอมันชนะเหรอ
มันชนะไปตั้งนานแล้วครับมันชนะไปตั้งนานแล้วครับมันชนะไปตั้งนานแล้วครับ
แล้วเพื่อนกูใจร้อนไง
เพื่อนใจร้อนนะไฟมดไง
ไม่ล่ะ
นี่อะไรนี่อะไรสัตว์นี่อะไร
เฮ้ยมึงเข้ามาดิ
เกมนี้ก่อน
ยังยังไม่จบเดี๋ยวมีเกมปั่นจิ้งหรีดยิงจุดโทษ
ลูกเท่าไหร่
กับเตะบอลอัดใครทนได้มากสุด เอาไปเลยลูกละร้อยมามึงคนแรกเลยเตะบอลอัด
เอา
เตะบอลอัดเตะบอลอัดมันถ้าถ้าโดนไอ้ดุยอะร้อยหนึ่งจนกว่ามันจะเลิกจนกว่ามันจะเจ็บโอเคไหม
ไม่ถึงจะจะกดดูจะพอเหรอ
ใช่จนกว่าไอ้ดุยจะพอลูกละร้อยนะลูกละร้อยกูว่าไอ้ดุยเพื่อนกูอะมันทนได้มากกว่าสิบเมตร
ลูกละร้อย
หนึ่งเมตรละหนึ่งเมตร
ไปละ
สองละ
กูได้ต่อกูได้ต่อกูได้ต่อ
ไอ้เมฆมายิงอัดมันนี่เมฆยิงอัดมันลูกละร้อยเออเอาแบบสุดแรงเกิดมันมันได้สองร้อยละ
เอาแบบกลางกลางกลาง
ไม่แรงไม่แรง
ไม่โดนหัวนะ
ไม่โดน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 
อย่าโดนหลังนะ
ไม่โดนไม่โดน โอ้ยไอ้เหี้ยเดินไม่ได้
ไปกันเหี้ย ข้าวเลยเหรอ
สี่ร้อยครับ เป็นสี่ร้อย
สี่ร้อย มาใครเอาอีกใครเอาอีกไอพี่อ้นไป
ดีใจด้วยครับ ไอพอตเตอร์ใหญ่ๆไม่เอาอ่ะ
พี่อ้นไป พี่อ้นไป
ไม่น่าเลยวะ
กูว่าพี่อ้นกูอ่ะไม่ต่ำกว่าแปดลูก
ไม่โดนด้วย ได้แค่นี้เหรอ
ได้
ได้แค่นี้เหรอ
ร้อยหนึ่งละ
ได้แค่นี้เหรอ
แม่จัดให้แม่งดิปากดีแน่ไอ้ปากปากดีแน่
ดูมาดูดูดู
ไอ้เมื่อกี้ไม่ทำนะเมื่อกี้ดุยไม่ทำนะเมื่อกี้โยนไม่ได้มาเตะสองลูกเมธมา
ดูเอาบอลให้หน่อย
โอ้ได้แค่ขาแหละโอ้ไม่เห็นเจ็บเลยว่ะมามึงมีตั้งสิบลูกแบบอ้อมกูไหม สิบลูกอ้อมกูอ่ะอยากโดนตั้งแบบสิบลูกอ่ะ
ช่วงนี้หาตังค์เหรอ
เออช่วงนี้หาตังค์อยู่ กูว่าพอดีกว่าว่ะมันแม่งหนักที่ผายเลย
พอเหรอมากูว่าไอ้พอตัวใหญ่สุด
ใจเย็น
พอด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  มากูว่าเลยน้องกูไม่ไม่ไม่ต่ำกว่าสิบลูกไม่ต่ำกว่าสิบลูก
หนึ่งร้อย
อุ้ย
ขอหัวได้ไหม ขอหัว โอ้ย
อุ้ย
เอาตูดเอาตูดเอาตูด
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บกี่ร้อยแล้วเนี่ย ห้าร้อยแล้วเหรอ
ตูดขอตูดเน้นๆได้ไหมตูดมันเน้นๆเลยอ่ะ ไอ้พัดกลับมา ยืนยืนให้เตะให้ด้วย
โคตรเจ็บ พอเป็นไร
โคตรโคตรแสบ
พอเป็นไรมา โอ้ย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  เอาไม่ไหวแล้วเหรอ ได้เท่าไหร่เนี่ยได้เท่าไหร่
ห้าร้อยครับ
ได้ห้าร้อย
หกร้อยหกร้อย
หกร้อยใครต่อไปเราอยากได้ ใครอยากได้
เอางี้ผมมีเกมมานำเสนอครับ
เกมอะไร
ปั่นจิ้งหรีดเตะเข้าประตู
ได้ปะปั่นกี่รอบปั่นกี่รอบ
ยี่สิบเลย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 
ไม่มันต้องลงอีก เออมันเดี๋ยวมันมึนเจอเดี๋ยวอ้วก
อ่ะสิบพอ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 
หนึ่ง
สองทีสองทีสองที แปดแล้วเก้าแล้วทีเดีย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 วโอเค
เอาเลย อุ้ย ไอ้เต้นมาไอ้ฝั่งเมื่อกี้มึงหมุนกูไป เจ็บไป อุ้ยกูบอกแล้ว กูบอกแล้ว ลูกนั้นถึงตัว ไอ้แจ็ค เอาละหนึ่ง เก้า สิบโอ้ยทำไม วันอยู่นี่ เอายืนไป วันอยู่นี่ แม่งไม่มีใครยิงเข้าเลยว่ะ
เมื่อไหร่จะเสร็จวะไม่ไหวละ
ไม่ไหวแล้วเหรอ
จะป่วยแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
มามาสี่รอบนะ เอาละหนึ่ง อะไรอ่ะไม่มีใครไอ้ดุยมาเอาก้ม ไปเตะเตะ
เอาไงครับคลิปนี้ก็
ยังเดี๋ยวน้องพอสมาพอสกูเชื่อว่าคุณดูอยากเห็นน้องพอส
ไม่ใช่หนีบก่อนหนีบก่อนหนีบก่อน
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ ยังไม่นับยังไม่นับ ลงไปลงไปเออ หนึ่ง
เอ้ย
แม่งมึนว่ะแม่งมึนว่ะ
สามที
กูให้เลยยี่สิบที
เฮ้ย
กูเล่นสิบทีพอ
เอาสิบทีพอ
ถ้าลูกนี้เข้าขอหมื่นไลค์
ผมคุณท้าพร้อมก่อนนะท้าพร้อมก่อนพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมยัง พร้อมยัง
เหี้ย
ไป เก้า เจ็ดไป
โอ้ยเข้า โอเคครับผมคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมหมื่นไลค์นะครับคลิปนี้ขอหมื่นไลค์เดี๋ยวพามาเล่นอะไรแบบนี้นะครับผมคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็
คลิปหน้าจะเต็มระบบกว่านี้ใช่ไหมไปแจกเงิน
แต่ก็ โดนยิง คลิปนี้เหนื่อยชิบหายนะครับขอหมื่นไลค์นะครับผมโอเคครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปเจอกัน สกีโดบโดบโดบเย็ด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 ซีดี โดบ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 เย็ดเย็ดเย็ดซีดีโดบโดบโดบเย็ดเย็ด เย็ดเย็ดเย็ด
ไม่เอาแล้ว
ซีดีโดบโดบโดบเย็ดเย็ด สกีโดบโดบโดบเย็ดเย็ด